สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนถ่ายที่สำคัญ นั่นก็คือช่วงวันมหาสงกรานต์วันปีใหม่ไทย สมัยจึงมาจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นเพื่อจะพยากรณ์ดวงชะตาของคุณ ในระยะจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็น1สัปดาห์ ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตา ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดวงชะตาของคุณจะมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก เหตุผลหลักๆก็คือ ดาวพระพฤหัสบดี จะโคจรโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา ซึ่งส่งผลดีต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก ยิ่งประกอบกันกับในช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่ไทย ก็ยังได้รับอิทธิพลจากการโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์รวมด้วย ก็จะยิ่งทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาก่อนถึงวันสงกรานต์ก็ยังมีเหตุการณ์ทำให้ดวงชะตาของคุณต้องเจอกับเรื่องราว ของความกลุ้มอกกลุ้มใจ เจอกับสิ่งที่คอยกีดขวาง เพราะดวงชะตาของเรานั้นก็มีสองด้าน มันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านค่ะ เมื่อมีด้านดีแล้วย่อมมีอีกด้านหนึ่งที่ส่งผลเสียต่อดวงชะตาได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมภ์คะในคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะมาบอกมากล่าวว่า เรื่องใดต่อไปนี้ที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงระยะ1สัปดาห์ ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วันมหาสงกรานต์ไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรอบคอบให้มาก เพราะถ้าหากได้เกิดขึ้นแล้ว มันอาจจะส่งผลต่อความหงุดหงิดรำคาญใจทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์มีความวิตก มีความกังวล มีความเครียดเกิดขึ้นในดวงชะตาได้เช่นกันค่ะและ3เรื่องที่คุณควรพยายามหลีกเลี่ยง อย่าให้เกิดขึ้นก็มีดังต่อไปนี้ เรื่องแรก นั่นก็คือเรื่องของคำพูดคำจาคำพูดคำจาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในระยะ1สัปดาห์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วันสงกรานต์นี้ อาจจะมีลักษณะที่รุนแรงมากขึ้น พูดด้วยอารมณ์ พูดด้วยความโมโหโทโส หรือพูดแบบที่ไม่ทันได้คิดก่อนพูด อาจจะทำให้คนรอบข้างนั้นไม่พอใจในตัวคุณ จนกลายเป็นศัตรู บางคนก็หนักถึงขั้นลงไม้ลงมือ ไม่พอใจซึ่งกันและกัน ทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้ง จนทำให้เกิดเรื่องราวของความเสียหายตามมา เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมภ์จะต้องพึงระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวคุณให้ดีค่ะ และการพูดจาตรงนี้ไม่ใช่แค่พูดถึงเรื่องของการงาน แต่มันยังหมายถึงการพูดที่คุณใช้ในชีวิตประจำวัน การพบปะการเจอผู้คน ก็จะต้องพึงระมัดระวังคำพูดของตัวคุณด้วยค่ะ ซึ่งแม้บางครั้งชาวลัคนาราศีกุมจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม คุณก็ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ ว่าคนที่ได้ยินได้ฟังเขาจะรู้สึกอย่างไร หรือการพูดจาของคุณจะไปกระทบเขาในด้านใดหรือเปล่า และไม่เพียงแค่เรื่องของการพูดการเจรจา การวางเนื้อวางตัวของชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องดูให้เหมาะสม ให้รู้จักกาลเทศะ มีมารยาทและเป็นไปในลักษณะอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยค่ะ ก็จะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของคนรอบข้าง และสมัยไม่ได้กล่าวว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณโดยตรงนะคะ เพียงแต่อยากจะฝากเตือนให้ชาวลัคนาราศีกุมพึงระมัดระวัง อย่าให้มันเกิดขึ้น เพราะถ้าหากมีใครไม่พอใจในคำพูดของคุณแล้ว เขาอาจจะมองคุณในแง่ลบ หรือให้เครดิตที่ไม่ดีต่อคุณไปในระยะยาวก็ได้ค่ะ ประการต่อมาสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องพึงระมัดระวัง นั่นก็คือเรื่องของความโลภ ความโลภมากจะเป็นอุปสรรคสำคัญต่อชาวลัคนาราศีกุมในระยะนี้ เรื่องของการเงินการทอง กลโกง การหลอกลวงต่างๆ มีเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ หากชาวลัคนาราศีกุมไม่รู้จักควบคุมความโลภของตัวเอง คุณก็มีเกณฑ์ที่จะหลงติดกับดักเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย มีโอกาสที่คุณจะเสียเปรียบในด้านต่างๆ มีคนคิดไม่ดีต่อคุณ มีคนเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณ ซึ่งเขาอาจจะมาในลักษณะที่แต่งตัวดี พูดจาดี ใช้คำพูดหวานล้อมเก่ง ลักษณะนี้คุณจะต้องพึงระมัดระวังให้มากนะคะหากมีใครมาชักชวน ชักนำให้คุณไปร่วมหุ้นร่วมลงทุน คุณต้องศึกษาเรื่องราวเหล่านั้นให้ดี คุณต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆ และประการต่อมา ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีคนเอาเปอร์เซ็นต์มาอ้าง เอาดอกเบี้ยมาอ้าง เอาผลตอบแทนมาอ้าง มาทำให้คุณสนใจที่จะร่วมหุ้นร่วมลงทุน คุณก็อาจจะต้องตกหลุม หรือว่ามีเกณฑ์ที่คุณอาจจะเสียผลประโยชน์บางอย่างของมิจฉาชีพ หรือคนที่ไม่หวังดีแก่ตัวคุณได้ค่ะ แม้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นคนที่คุณสนิทสนมคนที่คุณใกล้ชิดด้วยก็ตาม เขาอาจจะถูกหลอกมาอีกต่อหนึ่ง หรือเขาตั้งใจเข้ามา เพื่อที่จะหลอกคุณโดยตรงก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้จักควบคุมตัวเองให้ดี เรื่องของความโลภและเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครค่ะ ความเกรงใจอาจจะเป็นปัญหาทำให้คุณต้องเสียทรัพย์ ความใจอ่อนอาจจะเป็นปัญหาทำให้คุณต้องเดือดร้อน และความโลภอาจจะทำให้คุณต้องเสียลาภผลที่ดีได้ ดังนั้นอย่าให้ความเกรงใจ ความใจอ่อนและความโลภเข้ามาทำลายสถานะทางการเงินของคุณนะคะ ประการต่อมาค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องพึงระมัดระวัง อย่าพยายามให้เกิดขึ้น ในระยะ1สัปดาห์ก่อนเข้าสู่วันมหาสงกรานต์นั่นก็คือ เรื่องของอุบัติเหตุ การเจ็บเนื้อเจ็บตัว การมีเลือดตกยางออกค่ะซึ่งชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่าน มีเหตุที่จะต้องเดินทางหรือใช้รถใช้ถนนในระยะ1สัปดาห์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วันสงกรานต์ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมมีความใจเย็นใช้รถใช้ถนนด้วยความรอบคอบอย่าไว้ใจทางที่คุณไม่เคยไปและอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าที่เขาจะพาคุณไปช่วงนี้ต้องระมัดระวังเนื้อระมัดระวังตัวให้ดีนะคะและไม่พอเท่านั้นก็ต้องระมัดระวังสัตว์มีพิษสัตว์มีเขี้ยวไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานต่างๆอาจจะมาทำให้คุณเดือดร้อนมากัดมาทำให้คุณเกิดผื่นแพ้คันหรืออาจจะส่งผลทำให้คุณเกิดความตกอกตกใจได้ในระยะนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงอย่าเข้าใกล้สัตว์ที่จะส่งผลอันตรายต่อคุณนะคะประการต่อมาค่ะให้ระมัดระวังของแหลมของมีคมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้มีดการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรหรือเครื่องมือช่างล้วนแล้วแต่จะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและรอบคอบหากคุณใช้สิ่งนั้นไม่ถนัดหรือไม่เคยใช้มาก่อนก็พยายามหลีกเลี่ยงค่ะหรือแม้แต่กระทั่งคุณใช้งานอุปกรณ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นเป็นประจำคุณก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบให้ดีในระยะนี้ค่ะหากชาวลัคนาราศีกุมทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบและมีสติแล้วไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นต่อตัวคุณคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่จัดว่าเข้มแข็งดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างแน่นอนขอให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดีสมัยก็เชื่อว่าคุณจะประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนค่ะหากชาวกุมท่านใดได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะให้คุณพูดคำพูดดีๆแก่ตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาฟ้าดินช่วยปัดเป่าสิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามากล้ำกลายตัวคุณให้หมดไปจากดวงชะตาของคุณค่ะและก็ขอให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีและมีความก้าวหน้านะคะก็คร่าวๆประมาณนี้สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกลุ่มทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ